ครับสวัสดีครับผมทนายวีรยุทธ์นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับวันนี้ทนายจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการหมั้นกันบ้างนะครับในการหมั้นนั้นนะถ้าเกิดว่าฝ่ายชายเนี่ยไปขอหมั้นฝ่ายหญิงแล้วฝ่ายชายนะไปแต่งงานกับคนอื่นอันเป็นการที่ฝ่ายชายผิดสัญญาหมั้น คำถามก็คือว่าผู้หญิงหรือฝ่ายหญิงเนี่ยนะตัวผู้หญิงเนี่ยที่ถูกขอหมั้นนะฮะ จะเรียกร้องเงินค่าเสียหายจาก การหมั้นที่ฝ่ายชายไปแต่งงานกับคนอื่นได้หรือไม่นะฮะถ้าเกิดว่าต้องมีการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนะฮะแล้วก็มีการจองตั๋วเครื่องบินนะฮะ มีการจองที่พักนะฮะมีการจองค่าชุดเจ้าสาวนะฮะค่าใช้จ่ายพวกนี้นะฮะเราจะเรียกร้องถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะเรียกร้องจาก ฝ่ายชายที่เป็นคู่หมั้นได้หรือไม่นะฮะ เราต้องบอกก่อนนะครับว่ากฎหมายเนี่ยนะฮะ บอกว่าถ้านะฮะถ้ามีการหมั้นแล้วนะฮะการหมั้นแล้วนี่คืออะไรการหมั้นก็คือต้องมีการให้ของหมั้น ของหมั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งของเนี่ยอะไรก็ได้อย่างเช่น แหวนนะฮะทองนะฮะอันนี้ก็จะเจอบ่อย นะฮะ อันเนี้ยถ้าเกิดมีการให้เนี่ยก็ต้องถือว่ามีการหมั้นดังนั้นเคสทุกเคสเนี่ยนะฮะบางเคสเนี่ย สมรสเลยก็มีนะฮะอันนี้เขาจะเรียกว่าไม่ได้มีการหมั้นนะฮะแต่ถ้ามีการหมั้นคือก่อนสมรสจดทะเบียนสมรสมีการให้ของพวกนี้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งนะผิดสัญญาหมั้นนะฮะโดยมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าไปรับปากนะฮะมีการจัดนะฮะพรีเวดดิ้งไปจ้างช่างถ่ายภาพมีการจ้างชุดข้างนอกนะฮะชุดร้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาลองชุดกันมีการจ้างให้บริษัทนะฮะถ่าย วางแผนจัดงานแต่งงานเนี่ยถ่ายวิดีโอเพื่อโปรโมท มีการทำการการ์ดแต่งงานเชิญแขกนะฮะ ถ่ายวิดีโออันนี้ก็คือถ่ายวิดีโอพวก TikTok นะฮะ Facebook นะฮะหรือลงใน YouTube มีการใส่ทำนองเพลงนะฮะเข้าไปในวิดีโอทำให้มันซาบซึ้งนะฮะทำให้มันซาบซึ้งคำถามว่าไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้นะฮะที่ฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะเป็นคนออกไปทั้งหมดนะฮะซึ่งถูกเขาขอแต่งงานนะฮะครั้งแรกก็เลยออกไปเต็มที่เป็นการครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะฮะไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้ที่ไปจ้างบริษัทมาทำ อีเวนต์นะในการจัดการแต่งงานถ่ายคลิปวิดีโอเช่าชุดนะฮะค่าตั๋วเครื่องบินไปที่พักไปที่กลับไปโรงแรมไอ้พวกนี้เรียกได้ไหมนะฮะก็ต้องตอบนะครับว่าในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสองเก้าหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยวินิจฉัยนะครับว่า ปัจจุบันนะฮะ นะ ค่าใช้จ่ายนะฮะในการ เตรียมการสมรสเนี่ยมีความสัมพันธ์นะฮะกับ วัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะในอดีตเนี่ยอาจจะไม่มีประเด็นดังกล่าวนี้นะฮะ แต่นะเมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจัดเตรียมการงานสมรสเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะศาลฎีกานะฮะ นะฮะวินิจฉัยนะครับว่าการที่ฝ่ายหญิงนะฮะ จ้างบริษัททำธุรกิจวางแผนจัดงานแต่งงานให้ดูแลเครื่องแต่งกายภาพถ่ายของคู่บ่าวตั้งแต่การถ่ายภาพก่อนวันแต่งงานภาพถ่ายพรีเวดดิ้ง วันมั่นไปจนถึงพิธีสมรสเป็นการขายแพ็กเกจเหมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนะมีการจัดหาช่างแต่งหน้าช่างภาพนะฮะ ทั้งถ่ายในสถานที่และนอกสถานที่นะฮะ กรณีดังกล่าวเนี่ยมิใช่นะฮะมิใช่สิ่งฟุ่มเฟือยนะฮะมีการทำคลิปวิดีโอลง TikTok YouTube Facebook เนี่ยมิใช่สิ่งฟุ่มเฟือยนะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ทนายนอกนะในในคำพิพากษาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าถ่ายวิดีโออะไรแต่ทนายก็เดานะครับจะต้องมีการลง TikTok Facebook YouTube ด้วยนะฮะถ้าผิดพลาดขออภัยนะฮะ ศาลฎีกาเห็นว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยมิใช่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเมื่อมิใช่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยฝ่ายหญิงออกไปฝ่ายเดียวเนี่ยฝ่ายหญิงย่อมฟ้องเรียกเงินค่าเสียหายในค่าชุดแต่งงานค่าช่างภาพทีมงานค่าถ่ายภาพพรีเวดดิ้งที่ไปจังหวัดภูเก็ตค่าตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักโรงแรมค่าสถานที่ถ่ายภาพค่าชุดเจ้าสาวนะฮะเป็นค่าใช้จ่ายในการเตรียมการสมรสโดยสุจริตและตามสมควรตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วงเล็บที่สองได้นะฮะ นะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของมันนะฮะส่วนเนื้อหาที่ไม่ใช่ของมันเนี่ยทนายก็จะพูดนอกจากนี้นะฮะเมื่อก่อนนี้นะฮะประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยทนายก็ต้องบอกนะครับว่าเราเนี่ยนะฮะได้มีการแต่งงานนะฮะกับภรรยานะอันนี้คือของเรื่องของส่วนตัวของทนายนะมีการแต่งงานกับภรรยาคนต่างชาตินะฮะก็ไปแต่งที่ต่างประเทศนะฮะในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะเอาตรงๆเลยในสมัยนั้นเนี่ยแทบในคนไทยเนี่ยแทบจะไม่มีนะฮะในการถ่ายคลิปวิดีโอในการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งมีการลองชุดหลายๆชุดนะฮะ แทบจะไม่มีเลยดีกว่าสมัยสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วผมก็คิดในตอนนั้นว่าเอ้ยไอ้ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเราลองคิดเล่นๆนะฮะถ้าเกิดว่าในสมัยนั้นเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการถ่ายเหมือนสมัยสมัยมันจะเรียกค่าใช้จ่ายได้ไหมนะฮะผมก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ผมแต่งงานที่เมืองนอกนะฮะ แล้วผมก็เอาเรื่องตรงนั้นน่ะนะเอากลับมาคิดตลอดนะฮะว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะมีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นสักทีนะฮะมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะฮะมันก็เลยเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสองเก้าหกทับสองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้จริงๆนะฮะ ไอ้ภาพถ่ายที่ต้องมีการเตรียมชุดก่อนแต่งงานนะฮะมีการ เชิญการ์ดอันนี้การ์ดการ์ดเชิญมันมีมานานแล้วคนไทยนะฮะแต่หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยทำเชิญแขกใช่ไหมฮะเชิญแขกแล้วต้องมีค่าตั๋วเครื่องบินไปไม่ใช่จัดที่บ้านผู้หญิงฝ่ายเดียวถ้าวัฒนธรรมไทยต้องจัดบ้านผู้หญิงถ้าแต่งงานอันนี้ ไปจ้างโรงแรมนะอยากจะจัดงานแต่งที่สวยๆก็ไปติดริมทะเลที่ภูเก็ตนะฮะในคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องนี้นะฮะ เนี่ยศาลก็ให้เรียกค่าเสียหายได้นะฮะแต่จะเรียกได้เท่าไหร่ศาลก็บอกว่าเป็นการเรียกในการเตรียมการสมรสโดยสิทธิและตามสมควรนะฮะก็หมายความว่าไอ้ตัวเลขที่จะเรียกได้เท่าไหร่เนี่ยนะสมมติขอไปล้านหนึ่งเนี่ย ศาลอาจจะให้ เจ็ดแปดแสนนะอันนี้สมมติเลยนะ ว่าเราไม่ได้รู้รายละเอียดเนื้อหาของเรื่องนี้นะฮะเพราะคำพิพากษาศาลฎีการายละเอียดเต็มเนี่ยเราไม่มีนะฮะเรามีแค่ย่อมานะฮะฉะนั้นขอไปล้านหนึ่งนะอาจจะลดลงมาเหลือเจ็ดแสนนะจำเลยก็สู้บอกไม่ต้องจ่ายผัวเลยฝ่ายชายเนี่ยนะผิดสัญญาหมั้นก็ไปแต่งงานกับคนอื่นนะไปรับปากคนนั้นคนนี้ไว้นะฮะบางทีไปหลอกเขาให้โอนเงินมันก็มีนอกกว่านี้เหมือนที่เราเคยดูข่าวกันคือไปหลอกเขาโอนเงินคนนั้นคนนี้หลอกว่าเป็นข้าราชการไปอ่า แล้วก็ไปยืมเงินผู้หญิงแล้วก็ไปหลอกคนอื่นต่อนะอันนี้ก็มีนะอันนี้เราก็ต้องต้องระวังไว้ไหนๆดูคลิปแล้วก็บ่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ถ้าแฟนคลับท่านใดเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะอยากจะกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะฮะเพื่อให้แฟนคลับท่านอื่นหรือเพื่อนของท่านเนี่ยรับชมด้วยเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ